ทำไมชาวต่างชาติถึงชอบมาเที่ยวไทยอ่ะไม่ต้องเที่ยวไทยชอบมาอยู่เมืองไทย จริงๆ มีสาเหตุที่ชัดเจน ผมเคยอยู่มาหลายประเทศนะครับ แล้วยกตัวอย่างเช่น อินโดนีเซีย อยู่อินโดนีเซีย ถ้ามองคนจริง ๆ หน้าตาคล้ายๆกัน มีทะเล มีเกาะ มีชายหาดสวยมาก แต่มีปัจจัยหนึ่งที่อินโดนีเซียที่ต่างกับที่นี่ก็คือเรื่องศาสนา ที่อินโดนีเซียก็ศาสนาพุทธมีบ้างส่วนใหญ่เป็นมุสลิม แล้วถ้าเป็นคนที่ไม่นับถือศาสนาใด ๆ เป็นอาศาสนาก็ไม่ได้เลย เป็นเรื่องร้ายแรงตามกฎหมายของอินโดนีเซียเขาบังคับต้องเชื่อในพระเจ้า พระเจ้าสักองค์หนึ่ง แต่ต้องเชื่อ แต่ถ้ามาเมืองไทย โล่งอะโลเวล่าไม่ต้องเชื่อก็ได้ อยากจะเชื่ออะไรก็เชื่อ แน่นอนประเทศไทยเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ คริสต์ก็มีมุสลิมก็มีแต่ทุกคนก็อยู่ด้วยกันแบบสบายๆ ไปเซเว่นก็มีพนักงานมุสลิม พุทธคริสต์ทำงานด้วยกันหมดเลย ลูกค้าก็มาจากทั่วโลกเขาก็อยู่ด้วยกันได้ ไม่มีใครว่าใคร ประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่สบายมากๆ เนื่องจากว่าไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครห้ามเชื่ออะไร แต่มีข้อแม้คือ เขาไม่ว่าเรา เราก็ไม่ว่าเขาแค่นั้นก็จบ